สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck BlueeyesBystial เหมือนเดิมนะ อันนี้ครับเขาทอยเหรียญชนะนะ ถ้าเกิด sleeve เป็น sleeve มิโกะครับ แล้วเขาทอยเหรียญชนะ แล้วเขายัดให้เราเริ่มก่อนอ่ะ อันนี้ก็แทบจะการันตีนะว่าเป็น deck มิโกะครับ เพราะงั้นวิธีสู้ของ deck มิโกะครับเราก็ทำได้อย่างเดียวนะ เราก็ปล่อยผ่านอย่างนี้เลย ไม่ต้องไปลงมอนนะ ถ้าลงมอนปุ๊บแพ้เลยนะ เพราะงั้นเรามีอิมเปอร์กับ อุลาลานะ เราก็ผ่านอย่างนี้เลย อิมเปอร์ไม่ต้องเซตนะ เพราะว่าเซตไว้กับถือไว้มันก็ค่าเท่ากันนะถือไว้ยังจะเก่งสักกว่านะ เพราะงั้นตรงนี้เราก็ผ่านไปซื่อๆอย่างนี้แหละ ผ่านเลย อ่าแล้วก็นี้เผื่อเขาหลอกเรานะว่าแบบเป็น deck อื่นใช่ เราก็ยังมีดุยสเวิร์มนะ แบบรีมูฟโดดได้นี่พอโดดปุ๊บดุยสเวิร์มมันก็ ช่วยเคลียร์มอนได้นิดๆหน่อยๆนะ น่าจะพอรอดได้บ้าง ก็เดี๋ยวผ่านเลยครับ ตอนนี้ฝากครับเริ่มนะ เมนหนึ่งครับ อ่ะเป็นมิโกะนะ มิโกะครับ เป็นโอฮิเมะจะ search ก็ปล่อยเขา search ไปนะ เพราะว่าเวลาเราเก็บไว้ตัดตรงบอกข้างล่างก็ได้ อันนี้มาเป็นน้องเขียวครับ ตัวนี้เก่งนะ ถ้าเกิดมีเวทสวมใส่อยู่จะห้ามเล็งทั้งมิโกะทั้งเวทสวมใส่เลย ทิ้งไปนี่ด้วย เป็นแม็กซิมัสนะ ก็เป็นแบบพวกที่ผสม ไอ้นี่มันก็โม่นะ โม่ปุ๊บก็โม่กับแป้งขาว จะได้ search พวกมิโกะขึ้นมาได้ด้วย ตัวนี้ลงเป็นน้องเขียวครับ แล้วก็มีเวท เวทน้ำด้วย น้ำก็แปะแล้วก็ tag เอาคนใหม่ออกมาได้ คนที่บอกว่าถ้าเกิดมีเวทสวมใส่แปะที่มันจะได้ search กับดักขึ้นมือได้ ตอนนี้เราไปเวลาครับปาเลย เพราะว่าถ้าเกิดออกเป็นริเวอรี่ครับจะลำบาก เพราะริเวอรี่เปิดปุ๊บชามันจะเวทจาก deck มาเสียบที่เราได้เงี้ยจะลำบากนิดนึง resolve เลย อ่ะแล้วก็เวทน้ำครับ สั่งสเปรย์นะแล้ว tag เอาขึ้นมือ ตัวนี้เป็นตัวไฟครับ ตัวไฟถ้าเกิดมีเวทแปะอยู่ก็จะได้ search เวทขึ้นมือมั้งน่าจะเก่งนะ ตัวนี้เรามี อีเปอร์ครับใบนะ ไม่ให้เขา search ของมาเพิ่มนะ ถ้าเกิดมีของเพิ่มจะอาจจะลำบากได้ resolve เลย โอ้มีพัดด้วยนะ พัดใหม่ครับ เอาเวทกระดักมาเซตได้นะ ไม่ได้เอาขึ้นมือนะ เพราะเรายังไม่มีมอน อ่ะริเวอรี่นะริเวอรี่มาจนได้ ผ่านเลย เข้าเถอะครับ จัว จัวเป็นลูกเลดไอนะ ตรงนี้ เขามีริเวอรี่ใช่ริเวอรี่เอาเวทมาแปะได้ แล้วก็ตรงนี้ครับ เรามีโอกาสเดียวที่จะชนะเลย คือต้องจบเกม turn นี้ให้ได้ ด้วยมือง่ายๆที่มีเนี่ยแหละ มี blue eye นะ มีเป็นลูกเลดไอจั่วเมื่อกี้ แล้วก็มีเป็ดครับ แล้วก็เป็นดุยเวิร์ม ก็เดี๋ยวลองดูนะว่าจะ โอ ที เค ได้หรือเปล่า ลงเป็นลูกเลดไอครับขั้นแรกนะ ลิงทีเป็นไซเกอร์ดากอน แล้วก็ลูกเลดไอ search search เป็นพ่อมันขึ้นมาตัวใหญ่ รีมูฟลงเลย เพราะว่าไอ้นี่มันจะสั่งสเปรย์ได้นะ สเปรย์ blue eye ลงไปช่วยก็เพิ่มโอกาสสำเร็จนิดนึง ก็เทคเลย อ่ะตัวนี้เขาเปิดเป็นริเวอรี่นะริเวอรี่ก็ ถ้าเกิด control มอนมิโกะอยู่จะสามารถชี้มอนฝั่งข้ามหนึ่งตัว เอาเวทสวมใส่หนึ่งใบที่ถูกต้องมาเสียบให้มันได้ ตัวนี้ถ้าเกิดเขาเสียบเป็นลอนโดอาจจะลำบากเพราะลอนโดจะยึดไปนะ Resolve เลย อ่ะเข้าเป็น ขวัญหน้าโง่นะแอร์ก็ฟูครับ ตัวที่แปะอยู่เพิ่มพันหนึ่งแล้วก็เอฟเฟกต์ negate เราก็จะอดชุบนะเพราะเรากดไปแล้ว ก็ช่างมันสามพันแปดนะ ไปหาทางไปต่อครับดูสเวิร์ม รีมูฟแม็กซิมัสครับ ลงเป็นดูสเวิร์มนะ ตัวนี้เก็บของเราไว้ก่อน ตัวนี้เป็นดูสเวิร์มละช่วยตี แล้วก็เอฟเฟกต์ของเป็ดครับ จ่ายเจ็ดร้อยนะ สเปรย์ลงไป สเปรย์เสร็จปุ๊บ สั่ง synchro ครับ คู่นี้หกกับสองเป็นแปด ออกเป็น Accel Accel ครับ ชุบสองขึ้นมา แล้วก็ดูสเวิร์มถูกส่งลงหลุมก็ส่งมอนสเปรย์หนึ่งตัวนะ เพราะว่าคนนี้สเปรย์มาด้วยผลของเวทน้ำนะส่งลงหลุมได้ ส่งเลย เคลียร์บอร์ดนะ resolve อ่ะ Accel ชุบ ตัวนี้ เอฟเฟกของ Rivalry ทำอะไรได้นะ อ่าสามารถชี้เวทสวมใส่หนึ่งใบหลุมเก็บขึ้นมือได้อ๋อก็ไม่เกี่ยวนะ เพราะเดี๋ยวเราจบตานี้ละ เอาเป็นเวทน้ำขึ้นมือ ไปต่อครับ synchro เป็นบิทอลตรงนี้ สามห้ากับสามแปดครับ เป็นเจ็ดพันสามนะ ขาดนิดนึงครับ แต่ไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเอฟเฟกของบิทอลเนี่ยมันจะชุบมอนจาก move zone ได้นะ แล้วก็เป็นไอแม็กซิมัสที่เรารีมูฟไปเมื่อตะกี้ครับ ดึงกลับมาเลยนะ ชุบขึ้นมา หรือว่าจริงๆครับ เราชุบเป็นไอ้นี่ก็ได้นะไซเกอร์ก็ตีได้เหมือนกัน ก็ battle เลย ก็ตีจบเกมนะ ก็จะประมาณนี้นะ เวลาเจอมิโกะครับมันก็ลีลาไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจบ turn นี้ไม่ได้อะยังไง turn หน้าเราแพ้แน่นอนนะ เพราะเจอมิโกะมันมีโอกาสแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดู deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็น deck ของ deck มิโกะเมื่อกี้นะครับ ก็เท่าที่เห็นครับก็มีเป็นแบบ Hidden Harmony ครับ แล้วก็มี ไอ้นี่ด้วยดาบ Double Edged Sword คือถ้าเกิดเมื่อกี้เราจบเกมไม่ได้แพ้แน่นอนนะ ถ้าเกิดมาเซตเนี้ยโอกาส โอ ที เค สำเร็จจะสูงมากๆ ก็ดู main deck ครับ ใบแรกเป็น Driver นะ เพราะมีแกมมาครับแม็กซี่สาม น้องไฟสองแล้วก็น้องเขียว ไม่ได้ใส่ตัวสีฟ้านะ แปลกนะ น่าจะติ่งมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็ไปรอโกเลมครับแม็กซิมัสแม็กซิมัสก็เอาไว้ลงกับกระแปงขาวพวกนี้นะ แล้วก็มีตัวยิงด้วย แล้วไคจูครับสองตัวนะสามพันสามครับ เพื่อ โอ ที เค แล้วก็โอฮิเมะฮาปี้เคลียร์บอร์ด แล้วก็ฮิเดยามานี่ครับ เอาไว้หาขวานไม่ก็หาดาบขึ้นมือ มันหาเวทอย่างอื่นก็ได้เก่งเหมือนกัน แล้วก็เป็น Preparation ครับ เอาไว้ search โอฮิเมะนะ ระเบิดไคจู Lightning Storm แล้วก็เป็นนาเดียสามนะ ก็โมชาโมแล้วก็ search แม็กซิมัสอะไรอย่างงี้ แล้วก็รีมูฟตัวที่โมเมื่อกี้ ลงแม็กซิมัสโมต่อเก่งมากๆ แล้วก็มีเป็นพัดเก่าด้วยพัดใหม่สองครับ ขวานนั่งโง่เมื่อกี้ แล้วก็ Double Edged Sword เวทไฟครับ แล้วก็เวทน้ำนะที่แท็กเรียกเพื่อนสามใบลอนโดครับ แล้วก็เป็นเวทเขียว อันนี้เป็นเกสเซมอนี่แล้วก็เป็นริเวอรี่สองใบครับ เอ็กต้าก็ไม่มีอะไรมากนะ เป็นพวกใบที่แบบตกหลุมแล้วจะได้นู่นนี่นั่นนะ ก็ประมาณนี้ครับสาว deck มิโกะนะ เดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่สองนะ ก็ทอยเหรียญแพ้ครับ เริ่มหลังนะ มือแรกมีเป็นไข่ blue eyes นะ มีเป็นเซฟีด้วย แล้วก็เป็นตัวโม่ บาดเด็กแล้วก็เป็นอีเปอร์ครับ มีอีเปอร์ไปแทนแท็บใบเดียวนะ ไอพวกบาดเด็กพวกนี้ก็น่าจะพอเล่นได้นะ ถ้าเกิดเขาไปแสงมืด ก็เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับ อ่ะเขาผ่านนะ มืออาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่า หรือว่ากลัวอะไรก็ไม่รู้ ก็ไม่เป็นไรครับ พอเขาผ่านปุ๊บ เข้า turn แล้วก็เล่นต่อ จัว จัวไปชี้นิ้วนะ ชี้นิ้วก็ไม่ช่วยครับ และตรงเนี้ยด้วยความที่แบบ เรา เขาไม่มีอะไรใช่ป่ะ ไอ้พวกนี้มันก็ลงไม่ได้ เดี๋ยวเราค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ ลงไปเลย แล้วก็เซเฟอร์ครับ ก็ทิ้งหนึ่งใบ ทิ้งหกครับ ทิ้งไปตัวโม่นะ แล้วก็ search หกดาวขึ้นมือ แล้วก็ไอ้นี่จะได้โม่ด้วย แล้วโดนไปอุระละ ถือว่าโชคดีนะ ที่เราจั่วชี้นิ้วมาเมื่อตะกี้ ชี้เลย ถ้าเกิดโดนตัวนี้นิ่งเหมือนกันนะ ตีโซครับ ในเกตเลย แล้วก็ไปต่อครับ ทิ้งหกนะ ทิ้งหก search หกครับ เป็นแมกนามัสขึ้นมา แมกนามัสเดี๋ยว search มังกรได้ เอฟเฟกต์ตัวโม่ครับ โม่ลูบิเลียนลงไปเลย แล้วก็แมกนามัสครับ รีมูฟตัวโม่ไปเลย ลงครับ แล้วก็กดเทคนะ end phase จะ search แล้วก็ส่งขึ้นเป็นลูบิเลียน แล้วก็เอฟเฟกต์ลูบิเลียนครับ เอามาแปะหนึ่งใบ เอาเป็นบีดมาก่อนนะ แบบว่าคนอื่นเขาจะชอบเป็นรีเกนใช่ แต่ว่าส่วนตัวชอบบีดมากกว่า ชอบแบบกดบอร์ดเขานะ เพราะว่ารีเกนมันก็เหมือนบวก advantage กับเรา แต่ว่ามันไม่ได้แบบไปกดบอร์ดฝั่งข้ามอ่ะ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้ง ก็ตีเลย อ่ะ ตีเสร็จก็ผ่านนะครับ เพราะว่ามือมันได้แค่นี้นะ มือมันก็เท่านี้ก็น่าใช้ได้แล้วแหละ เสร็จปุ๊บก็ ไปต่อเลย end phase ครับ แมกนามัสนะ search มังกรหนึ่งตัวครับ search เป็นดุยสเวิร์ม ก็อย่างที่บอกครับดุยสเวิร์มมันสเปรย์ใช่สเปรย์เสร็จปุ๊บเรามีไปได้บีครับ ยิงดุยสเวิร์มทิ้งก็ได้ส่งสองใบ ตัวครับ เม็ดหนึ่ง โอ้ฮาปี้นะ เอาเรื่องที่ไม่เล่นเพราะมีฮาปี้หรือเปล่า อันนี้ก็ขัดขืนแล้วไม่ได้นะ ช่วยไม่ได้จริง บื้อไป แล้วก็เป็นน้องเขียวครับ เป็นลาเบลินนะ ไม่ไม่ค่อยได้เจอลาเบลินนะช่วงนี้ นึกว่าจะฮิตกว่านี้ซะอีก เฮ้ย ลาเบลินครับ search หนึ่งใบขึ้นมือ เป็นบิ๊กเวลคัมนะ อันนี้อาจจะดีก็ได้เพราะที่เขาเป็น deck มืดนะ ไอ้พวกนี้อาจจะได้เล่นบ้าง แล้วก็เซตเลย เสร็จปุ๊บนาฬิกาครับ ไอ้โคตรน่ารำคาญเลยนะ ทิ้งปุ๊บก็เปิดใช้ได้ทันที เปิดเลยสเปรย์แม่เก่านะ ก็ยิงการ์ดหนึ่งใบ ดีน้องเขียวด้วยไปเล่นต่อ เอฟเฟกต์แม่ครับ ยิงหนึ่งใบ ก็ ถ้าให้เก่งอะจริงเป็นไข่นะ ยิงเป็นไข่จะเก่งสุด อ่ะดิสโดนเป็นบาดเด็กนะ ก็ถือพอใช้ได้ครับ เพราะว่าเทียบกันสองตัวเนี้ยยังไงดูซวยก็เก่งกว่านะ แล้วก็เฟกเอากับดักปรับเซต battle ครับ ก็ตีไอ้นี่ตายไปปล่อยไป แล้วก็ยังดีนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกในหลุมจ้ะรีมูฟเก็บแปดขึ้นมือ ก็ถ้าเกิดเดี๋ยวเราเคลียร์ลูบิเลียนทิ้งเนี่ยก็เก็บลูบิเลียนได้ เอฟเฟกครับ ไอนาฬิกานี้น่ารำคาญนะ มันจะขึ้นมือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เพราะงั้นเราใช้ดูสเวลครับรีมูฟทิ้งเลย แล้วเดี๋ยวนี้เขาใส่กันแค่ใบเดียวมั้งนาฬิกาจากเมื่อก่อนตอนแรกมันจะใส่สามใช่ป่ะแต่ว่าพอที่เขาปรับไปเรื่อยๆเงี้ยก็ใส่แค่หนึ่งไม่น่ามีใครใส่เกินหนึ่ง เข้า turn จั่วครับ จั่วแม็กซี่นะ ถ้าแม็กซี่มาตั้งเมื่อกี้อาจจะดีกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าถือไว้ก็ดีนะ พอได้เล่น เอฟเฟกของลูเบเลียครับ เอาเวมาแปะนะ ก็ใบได้บีไปแล้วครับ เหลือแค่รีเกนก็รีเกนแปะก็ได้ ลงไข่บัวครับ แล้วก็ลิงก์เลยนะ เป็นโซเยอร์ครับ ก็ deck พวกนี้มัน มีแต่เล็งกับทำลายใช่ไหมถ้าไม่เล็งก็ทำลายอะไรอย่างนี้ ถ้าไม่โดนดารุมาครับ ยังไงโซเยอร์เราก็เก่งนะ และพลังมาชนะด้วย เราก็ตีปุ๊บแล้วก็กดติดเพิ่มพลังนู่นนี่นั่น ตัวนี้เดี๋ยวเราไปต่อเลย เอฟเฟกของดูสเวลครับ ส่งเลย ตอนนี้เขามีเป็น Big Welcome นะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร รีโซฟสเปรย์ครับ แล้วก็ดีดแม่เก่าเก็บขึ้นมานะ ตัวนี้จะเริ่มไม่ค่อยดีครับ เพราะพลังมันเจ้ากันนะ ก็ช่างมันเดี๋ยวค่อยว่าต่อ ตอนนี้รีเกครับ เขามีการสเปรย์นะ เราลงมอนชุบหนึ่งตัว ชุบเป็นดูสเวลครับ ก็เผื่อสู้นะ แล้วก็เพจของ ไอตัวสี่ดาวครับรีมูฟ เอาแปดดาวขึ้นมือ เป็นลูบิเลียน แล้วก็เอฟเฟกครับ มีการรีมูฟนะ ยัดจั่ว เพิ่มมือนะ เพิ่มของ เติมของก่อน เป็นอุระก็ถือว่าใช้ได้นะ อุระสู้กับ deck Labyrinth ครับ เอามันเอาไว้ขวางพวก Welcome ได้ ตัวนี้ไปต่อเลย เอฟเฟกลูบิเลียนครับ ทิ้ง search เสิร์ชบาทเด็กนะ เพราะไอ้พวกนี้หมดแล้ว ไม่มีแล้ว ก็ไม่เป็นไรบาทเด็กก็บาทเด็ก เอฟเฟกบาทเด็กครับ รีมูฟลงเลย ตัวนี้เราไปต่อนะ เรา เอ็กซี ครับ เป็นอาตุ้ม ก็เดี๋ยวอาตุ้มอ่ะถอดชาแล้วก็เรียกพ่อเลดไอออกมาแล้วก็ชุบเล่นต่อนะ น่าจะพอสู้ได้อยู่ โดนนิบิลูนะ ก็ช่วยไม่ได้นะ เรามีแม็กซี่ครับ เราก็ปาเลย เพราะเดี๋ยวหาของมาเล่นต่อก่อน อ่ะโดนอุลานะ ช่วยไม่ได้จริง รีโซฟเลย โดนก็โดนนะ แต่ว่านิบิลูน่าจะใหญ่ใช้ได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ของเขาสามพันครับ ของเราแปดพันสี่กับห้าพัน แล้วก็เอฟเฟครับ เอฟเฟไข่นะ เอาเจ็ตขึ้นมา เจ็ตมารอไว้ก่อนเลย แต่ว่าไม่ค่อยเก่งนะ ไม่ค่อยเก่งตรงที่ในหลุมอะมันไม่มี blue eye นะ ก็ช่างมันเจ็ตเอามาไว้ก่อนก็ดี เธอฝั่งข้าวครับ เม็ดหนึ่ง เป็นนอกเขียวนะ นอกเขียว ตัวนี้เข้าลงครับ ตรงเนี้ยไม่แน่ใจนะว่ามันติดอะไรหรือเปล่า ตอนเล่นนะปกติมันควรจะให้ขึ้นให้เราเลือกใช่ว่าจะ chain รีเกนหรือว่า chain อุระละ มันไม่ขึ้นอุระละให้ดีให้ chain นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ว่าช่างมันก็ได้ไม่สำคัญเท่าไหร่ ตัวนี้เข้าลงมาครับ เอฟเฟกต์รีเกนนะ ชุบ หนึ่งตัว เป็นแมกนามัส รีโซฟเลย เขาก็ search เป็นแม่ใหม่นะไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะไงนิบิรุใหญ่มากๆ แล้วก็กดเทคแมกนามัสนะ end phase ได้ search ตัวนี้เขาไปต่อครับเอฟเฟกแม่สเปรย์ resolve เลยสเปรย์ตั้งกัดนะ ยังดีนะพลังสองเก้าครับเราตีผ่านได้อยู่ แล้วก็ end phase ครับแมกนามัส search อ่ะแล้วก็ battle ครับโดนตีนะก็ปล่อยไปครับเพราะว่าเอฟเฟกแมกนามัสมันกดไปแล้วยังไง end phase ก็ได้ search เอฟเฟกครับ search เป็นลูกเลดไอนะเพราะเดี๋ยวยังเราเราเอาพ่อเลดไอมาสู้ โจเลย จบไปอิมเปอร์นะอิมเปอร์ก็ช้าไปหน่อยนะแต่ว่ายังพอได้ครับเรามีอุลารานะเพราะใบเนี้ยน่าจะเป็นไอเวลคัมที่เขา search มาเมื่อกี้ ลงเป็นลูกเลดไอครับอ่ะเปิดเป็นเวลคัมครับ เรามี อุลาราครับในเกตเลย resolve แล้วก็ไปต่อครับ ลิงก์เป็นสไตรเกอร์ แล้วก็ลูกเลดไอ search พ่อมาขึ้นมา แล้วก็รีมูฟลงแล้วเดี๋ยวเอฟเฟกพ่อเลดไอครับชุบหนึ่งตัว ตัวนี้ มีการรีมูฟครับเก็บก่อน ยัดจั่ว จั่วเป็นเอเพอร์เลอร์ครับก็ถือว่าดีมากๆนะ ตัวนี้น่าเสียดายนะตอนตีอ่ะคือกล่าวยากใจสุดๆแปดทั้งสี่นะตีผ่านตัวนี้ชนะแน่นอนจนลืมไปครับว่าเขามีบิ๊กเวลคัมในหลุมนะก็น่าเสียดายนิดนึง เพลินไปหน่อย กล่าวว่าตีปิดเท่ๆนะตรงนี้ รีมูฟดีครับ แล้วก็เอฟเฟกเขียวได้จั่วด้วยตรงนี้ช่างมันแล้วกันเรามีเจ็ตครับเจ็ตตีแม่ใหม่นะ แล้วก็เลดไอครับตีน้องเขียวทิ้งไปตอนนี้เหลือแค่นิบิรุตัวเดียวไม่น่ายากเท่าไหร่ เมนสองครับเอฟเฟกต์เลดไอครับชุบหนึ่งมากรหนึ่งตัว เป็นแมงตามัดนะแมงตามัดเดี๋ยว search ต่ออีก แล้วก็ทีวิวครับออกเป็นลูเบเลียน แล้วก็เซครับเอสเฟสนะก็ search เป็นนี้ขึ้นมาเพราะว่า มันเริ่มหมดแล้ว search blue eyes มาก็ไม่รู้มาทำอะไรนะ turn ฝั่งข้ามครับเม็ดหนึ่ง ลงไปนอกเขียวครับเราไปอีเปอร์นะ อ่ะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม deck Labyrinth นะถ้าเกิดเรากดแบบไม่ให้เขาตั้งบอร์ดได้เงี้ยมันก็จะพอได้เปรียบอยู่บ้างนะอาจจะดีหน่อยตรงที่มือเขาไม่ค่อยดีนะเขาอุตส่าห์ได้เริ่มก่อนแต่มันเล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck Labyrinth เมื่อกี้นะก็ มีใบหน้าเกียรติด้วยนะไอ้นี่แล้วก็ไอ้พวก floodgate พวกนี้ อันนี้ผิดคาดนิดหน่อยนะเขาใส่นาฬิกาสองใบครับแปลกๆนะปกติถ้าไม่ใส่หนึ่งก็ใส่สามเลยนะแต่ว่าคนนี้ใส่สอง ก็เดี๋ยวดู lead deck ครับใบแรกเป็นนาฬิกานะสองใบ แม็กซี่เตาผิง อุระละเชิงเทียนน้องเขียวครับแม่เก๋าแม่ใหม่นิบิรุแล้วก็ไอเพดูลัมที่แบบเป็น floodgate นะตัวนี้ ถ้าเราโดนอาจจะลำบากนะ เพราะ deck เรามันไม่ค่อยมีเวทเซตใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่มีเวทเซตก็จะใช้อะไรไม่ได้เลย แล้วก็เป็นฮาร์ปี้ครับ มีไหมูเอ็กต้าด้วย ฟิล ชี้นิ้ว ดีดตัวครับ แล้วก็ไวรัสนะ แบบขี้โกงสุดๆ แล้วก็เป็น Dimension Barrier Imperm ครับใส่ใบเดียวนะ แล้วก็เป็นไอ้นี่ Waking Dragon เอาไว้เผื่อโดนฮาร์ปี้ เป็น Punishment ไอ Dragon Prison ครับ แล้วก็เป็น Big Welcome ไม่ใช่สิ แล้วก็เป็น Welcome ครับ Welcome สองใบ แล้วก็ดารุมะ Big Welcome สามครับ แล้วก็เป็น Rivalry of Warlord กับ Go s e m a t นะ เป็นแบบปัดเกต เอ็กต้าก็ไม่น่ามีอะไรมากครับ มีแค่เสือมังกรไม้นะ เอาไว้เผื่อใช้ไอ้นี่ Waking the Dragon มีเป็นนี้ด้วย แล้วก็เป็นไออัเตฟอลคอนกับฟูลเมอร์นะ เก่งๆนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Labyrinth นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ